ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอพิบูลมังสาหาร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การบริหารงานของว่าที่ร้อยตรีกีรติกุลบุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพิบูลมังสาหาร คำขวัญอำเภอพิบูลมังสาหาร พิบูลมังสาหารงามวิไล พระปรมาภิไธยล้ำค่า พระบำรุงราษฎร์เด่นตระการตา มหาสงกรานต์แก่งสะพือ เลื่องลือเมืองคอง เกริกก้องวัดภูเขาแก้ว ผ่องแผ้วบวรวัดดอนธาตุ วิจิตรมาศศาลหลักเมือง วิสัยทัศน์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอพิบูลมังสาหาร มุ่งมั่นจัดการศึกษานอกระบบให้กับประชาชน เพื่อได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพ ได้ทุกที่อย่างทั่วถึง เพื่อให้เกิดมาตรฐานความรู้ และการมีงานทำอย่างยั่งยืน อัตลักษณ์ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่วนของกศน.อำเภอพิบูลมังสาหาร ได้มีการพัฒนารูปแบบกระบวนการ วิธีการดำเนินงานในพันธกิจต่างๆ ทั้งในสถานการณ์การใช้ชีวิตประจำวัน การปฏิบัติหน้าที่ และการจัดการเรียนการสอน ตามการใช้ชีวิตแบบปกติวิถีใหม่ New Normal การจัดกิจกรรมต่างๆ เน้นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ DMHTT อย่างเคร่งครัด โดยการจัดกิจกรรมการพบกลุ่ม การเรียนการสอนทุกประเภท และในการดำเนินการสอบ สถานศึกษามีมาตรการที่เข้มงวด มีการคัดกรอง วัดอุณหภูมิร่างกาย มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล มีการใช้สื่อดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอนและการเรียนรู้ตามมาตรการ DMHTT กศน.อำเภอพิบูลมังสาหาร ได้มีการดำเนินการจัดประชุมชี้แจง ถึงมาตรการที่เกี่ยวข้องให้กับบุคลากรทุกคน ได้ตระหนักและรับรู้ถึงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รวมทั้งแนวทางการปฏิบัติตน และกระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างปลอดภัย ทั้งนี้ให้ถือเป็นหน้าที่ของบุคลากรทุกคนในการดูแลและป้องกันตนเอง รวมทั้งคนในครอบครัว นักศึกษา ในความดูแลให้ปลอดภัยจากโรคไวรัสโคโรนา 2019 และให้เผยแพร่กับประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบ การจัดตั้งกศน.ตำบลเป็นจุดพักคอย กศน.อำเภอพิบูลมังสาหาร ได้รับการประสานงานจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอความอนุเคราะห์ในการใช้สถานที่กศน.ตำบลเป็นจุดพักคอยจำนวน1แห่ง คือ กศน.ตำบลอ่างศิลา การจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กศน.อำเภอพิบูลมังสาหาร จัดการเรียนรู้ใน 3 รูปแบบ 1. การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอพิบูลมังสาหาร ได้มีการกำหนดแนวทางร่วมกับบุคลากร ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์สำหรับนักศึกษาที่มีความพร้อมของเครื่องมือที่ใช้ในการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้รูปแบบห้องเรียนออนไลน์ ผ่านระบบ LMS แอปพลิเคชัน Google Classroom Zoom Meeting ควบคู่ไปกับการเรียนรู้แบบออนไซต์สำหรับผู้เรียนที่ไม่มีเครื่องมือสื่อสารออนไลน์ โดยกำหนดให้มีการพบกลุ่มแบบเว้นระยะห่าง หรือการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2. การจัดการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบกลุ่มสนใจ ชั้นเรียน และการอบรมประชาชน ดำเนินการดังนี้ จัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ โดยครูมีการจัดทำหลักสูตรเนื้อหา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน LINE วิดีโอคอล ไลฟ์สดผ่าน Facebook ไลฟ์สดผ่านระบบ LMS ซึ่งผู้เรียนสามารถโต้ตอบกับผู้สอนได้ 3. การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ดำเนินการส่งเสริมการอ่าน และส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชน โดยการจัดทำหนังสือพิมพ์ออนไลน์ อ่านหนังสือออนไลน์ นิทานออนไลน์ แบบทดสอบความรู้ออนไลน์ เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น เว็บไซต์ห้องสมุดประชาชน Facebook เป็นต้น การดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน การทดสอบ NNET และการทดสอบระบบ e-exam ภายใต้มาตรการ DMHTT ของกศน.อำเภอพิบูลมังสาหารนั้น ดำเนินการภายใต้มาตรการ DMHTT ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด มีการคัดกรองบุคลากรและนักศึกษาที่จะเข้าสนามสอบอย่างเข้มงวด มีการวัดอุณหภูมิร่างกาย เว้นระยะห่างในการนั่งสอบไม่เกิน 15 คน และใช้เจลแอลกอฮอล์ก่อนและหลังเข้าห้องสอบ การดำเนินการกิจกรรมเฉพาะกิจ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยบุคลากรกศน.อำเภอพิบูลมังสาหาร ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมเชิงรุก ในการรณรงค์และการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีกิจกรรมหลักและต่อเนื่องคือ 1. ลูกเสือจิตอาสาต้านภัยโควิด-19 ร่วมรณรงค์เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ปลูกต้นกล้าพืชที่มีสรรพคุณป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 เช่น ฟ้าทะลายโจร กระชายขาว การร่วมกันทำความสะอาดบริเวณชุมชน 2. โครงการล้านเมล็ดพันธุ์สู้โควิด ร่วมกับสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี โดยนำเมล็ดพันธุ์และกล้าพืชที่มีสรรพคุณต้านภัยโควิด-19 ไปแจกจ่ายและเพาะปลูกให้กับประชาชนในพื้นที่ทั้ง 14 ตำบล 3. โครงการฝึกอาชีพ การผลิตเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด-19 กศน.ตำบลทั้ง 14 แห่ง ได้ดำเนินการฝึกอาชีพ กลุ่มสนใจ คือการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโควิด-19 การผลิตเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากผ้า ป้องกันโรคโควิด-19 เพื่อแจกจ่ายประชาชนในพื้นที่ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ผู้บริหาร ครู และบุคลากร กศน.อำเภอพิบูลมังสาหาร มีความมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิต แก่ประชาชน ให้เป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน